Baby you, baby you ฉันตกหลุมรักเธอแล้วล่ะชอบก็ชอบก็ชอบก็ชอบ kiss me baby จะให้เธอไปคนเดียวเธอเป็นที่หนึ่งในโลกมันรักเธอจังเลย แล้ววันนี้เธอก็ทำฉันอารมณ์ไม่ค่อยดี เวลาที่เห็นเธอเดินกับเขาทำใจเราไม่โอเลย แค่เธอยิ้มออกมาแบบนั้นทำฉันไม่ชอบเลยอะได้แต่บอกตัวเองให้ใจเย็นต้องใจเย็น เธอก็คงจะดูไม่ออกใช่ไหมว่าข้างในใจก็มีความลับที่เราซ่อนเอาอยู่ love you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  แล้วทำไมเธอต้องทำตัวแสนดีกันจัง ทั้งใจที่มีก็เอ่อล้นเต็มไปด้วยความรู้สึกทุกที่เธอเข้าใจใช่ไหมแน่ฟังฉันอยู่ใช่ไหม Honey baby you baby you ฉันตกหลุมรักเธอแล้วล่ะชอบก็ชอบก็ชอบก็ชอบ kiss me baby จะให้เธอไปคนเดียวเธอเป็นที่หนึ่งในโลกมันชอบเธอจังเลย Honey baby you baby you ฉันตกหลุมรักเธอแล้วล่ะชอบก็ชอบก็ชอบก็ชอบ kiss me baby ไม่อยากให้เธอไปชอบใครก็ตามนอกจากฉันมันรักเธอจังเลย อย่าช่วงเวลาที่เราสองคนเข้ามาสบตา every day everywhere อยากตามไปอยู่ข้างๆกับเธอ อาจจะไม่ให้มันรู้สึกแค่ต้องไปอีก เพราะฉันกลัวจะต้องเสียใจถ้าเราได้พูดไป ไม่อยากจะยอมรับเลยว่าชอบแค่เธอ เป็นเพื่อนๆกับเธอมันก็ไม่ยากเท่าไร You know you know I love you love you แล้วเวลาเราชอบใครทำไมมันยากจัง รู้ตัวสักทีจะได้ไหม มารับหัวใจฉันให้ไว้ใส่ใจกันหน่อยเซ แน่มองฉันทีหน่อยเซ Honey baby you baby you จะโกรธเธอแล้วนะ อย่าทำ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 ตัวน่ารักขอที ไม่ว่าฉันทำอะไรไกลแค่ไหนแต่รู้ไหมใจฉันยังมีเธอ Honey baby you baby you ทำไมเกลียดเธอง่ายๆหรอกก็ชอบก็ชอบก็ชอบ kiss me baby หวังว่าลึกว่าที่ฉันคิดกับเธอว่ารักเธอคิดเหมือนกันไหม แน่ชอบเธอได้ยินไหม Honey baby you baby you ฉันตกหลุมรักเธอแล้วนะชอบก็ชอบก็ชอบก็ชอบ kiss me baby ใจเธอไปคนเดียวเธอเป็นที่หนึ่งในโลกมันชอบเธอจังเลย Honey baby you baby you ฉันตกหลุมรักเธอแล้วนะชอบก็ชอบก็ชอบก็ชอบ kiss me baby ไม่อยากให้เธอไปชอบใครก็ตามนอกจากฉันมันรักเธอจังเลย ใช่ใช่ไหมใช่ใช่ไหมมันต้องเป็นเธอใช่ไหมมันคิดถึงเธอตาย ใจเธอไปคนเดียวเธอเป็นที่หนึ่งในโลกเพลงนี้ฉันให้เธอ